สวัสดีครับวันนี้ เราอยู่ในรายการรีวิวโคตรมั่ว วันนี้เราจะพาไปทำกับดักคน กูว่า ช่องนี้แม่งกูว่ามันปิดตั้งนานแล้ว ข้างบนข้างบนครับ เห็นไหมเป็นถุงน้ำครับ เราจะไปล่อคนมาครับ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้ ก็ ผมจะซ่อนกล้องไว้ ตรงนี้ แล้วเราจะรอคนไปนั่งตรงนั้นครับ เดี๋ยวเราจะหาที่มาซ่อนกล้องไว้ เราต้องซ่อนกล้องไว้ให้เนียนๆครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เจอกันครับ รอคนครับ รอคน รอคนครับ เหมือนว่าจะมีคนมาแล้วนะครับ คนมา เขายังไม่รู้ตัวนะครับ เฮ้ยเขายังไม่รู้ตัวครับ ตอนนี้เขามา
พี่บีบ่เห็น
นั่งรอเพื่อนเขาอยู่นะครับ ตอนนี้ เขายังไม่เห็นกับดักเรานะครับ เรา พร้อมแล้วนะครับ พร้อมยังครับ พร้อมแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้เขามาดักเรา จังจังหัวเลยครับผม ใช่จังจังหัวเลย
ใส่จังๆเลย
สุดยอดเลยครับ
ดีมาก
ครับผมสุดยอด ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ
ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มึงแม่มึง
กด
พอดีว่า ไม่ได้ลงคลิปนาน เพราะ ไม่ว่างครับ ติดเกม
เพราะเขาคือเด็กติดเกม
ติดเกมครับ ก็ไม่ว่าง ก็ <coughs> เข้าเดือนสงกรานต์แล้วนะครับ
เขาเรียนสูงค่ะ ทำไมผมไม่เคยเห็นครับเดือนสงกรานต์ไม่เคยมี
เอ้า
ผมเคยเห็นแต่เดือนเม
เอากัน
เดือนเมษา
ษาครับ
ก็เข้าเดือนสงกรานต์
ก็รู้อยู่เข้าเดือนสงกรานต์แต่ทำไมไม่สงกรานต์
ก็ขอให้เล่นสงกรานต์อย่างปลอดภัยนะครับ บ๊ายบาย ลาก่อน